สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาดูเรื่องราวของ Pick a Card นะการเลือกไพ่ด้วยตัวของคุณเองค่ะ กับหัวข้อใหม่ๆนะ ช่วงนี้อลิสจะลงหัวข้อที่มีความแตกต่างจากความรักออกไปบ้างละกันสำหรับเรื่องของความรักเนี่ยใครยังดูไม่ครบเข้าไปที่ playlist Pick a Card ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเป็นร้อยๆคลิปเลยใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามสามารถเข้าไปดูไปเลือกไพ่กันได้นะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดนั่นเองนะสำหรับคำว่าพรสวรรค์อลิสนะอลิสรู้สึกได้ว่ามันเป็นคำที่บ่งบอกได้ว่าตัวตนของคนคนนั้นอะทำได้ดีนะคะ มันจะเป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมก็ได้ในความหมายของอลิสนะที่มองว่าพรสวรรค์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมัน แต่มันแบบทำมาด้วยจากจิตวิญญาณจิตใต้สำนึก สัญชาตญาณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วคุณทำมันได้ดีแล้วมันทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนะผ่านพ้นอุปสรรค หรือใช้ชีวิตตัวเองเนี่ยได้ดีมากขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าพรสวรรค์สำหรับอลิสนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรติดตัวมาบ้างเอาแบบที่ทั้งคุณรู้แล้วและคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้เหมือนกันนะสำคัญคือการเปิดใจกับไพ่เปิดใจกับอลิสนะอลิสหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันอีกทางหนึ่งคือการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเป็นด้วยนะจ๊ะใครที่มาเจอกันครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันวันนี้อลิสเอาไพ่เสริมนะคะ ตัวของ Crazy Wisdom ของอาจารย์ถาวรบุญญวรรณมาใช้นั่นเองค่ะ เป็นสำรับไม้ที่อลิสชอบมากเลยนะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารักแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มันแม่นมาก ดังนั้นทำสมาธิดีๆกับไพ่สำรับนี้นะจ๊ะ วันนี้มี 3 การ์ดเหมือนเดิมนะทุกคน 3 การ์ดนี้จะเป็นรูปภาพนะ อลิสนำรูปภาพมา 3 รูปให้คุณได้เลือก ดึงดูดรูปไหนมากที่สุด และเขาเรียกคุณมากที่สุดให้เลือกกลุ่มนั้นนั่นเองค่ะ และถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว หลับตาลงได้เลยค่ะ ตั้งคำถามไว้นะคะ พรสวรรค์ตั้งแต่เกิดของฉันคืออะไร พร้อมนะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกรูปที่ 1 นะคะราการ์ดใบแรกนะ อันนี้เป็นการ์ดสำหรับคอลเลกชันของแวนโกะนะ อลิสจะใช้ในตัวของการดึงดูดด้วยรูปของคุณละกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยสะท้อนอะไรได้บ้างสำหรับคนที่เลือกกลุ่มนี้ สิ่งหนึ่งที่อลิสรู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่คุณเป็นอยู่อะค่ะ มันเป็นเรื่องของแบบ ความรักตัวเองความรักในพื้นที่หรือจุดที่คุณอยู่มากที่สุดอลิสมองว่าคนกลุ่มนี้นะมีความติสต์แล้วก็มีความอินดี้บวกกับมีความโลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เข้าถึงยากนะจริงๆแล้วกลุ่มนี้เรามองว่าเป็นกลุ่มที่แอบหัวดื้อเล็กๆดื้อเงียบนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรกับใครจะไม่ค่อยให้คนนั้นเข้ามาด้วยค่อนข้างจะแสดงออกชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการอะไรที่ตัวเองไม่ต้องการเนี่ยก็ค่อนข้างบ่งบอกแบบออกไปตรงๆนะเป็นคนที่กลุ่มหนึ่งเลยนะที่ตรงไปตรงมากับคนอื่นแล้วก็มีความโลกส่วนตัวสูงกับตัวเองด้วยดังนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นกลุ่มที่รักตัวเองมากๆนะคะการรักตัวเองเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแล้วก็จริงๆกลุ่มนี้ไม่ได้รักตัวเองอย่างเดียวนะรักครอบครัวรักพื้นที่รักบ้านรักอะไรที่มันแบบเป็นของของตัวเองอะและรู้สึกว่าอันเนี้ยคือฉันจะต้องดูแลฉันจะต้อง take care มันอะไรเงี้ยคุณจะค่อนข้างที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากๆดังนั้นใครที่ทำให้ คนที่เขาอยู่อาณาจักรของเขาอะแล้วใครมาทำร้ายเนี่ยถือว่าคนนี้ออกไปช่วยหมดเลยนะต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่รักเพื่อนพ้องกับเขาเรียกว่าอะไรอะซื่อสัตย์แล้วก็มีสัจจะค่อนข้างเยอะเป็นกลุ่มที่ถือว่ามีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะคะมีความแตกต่างกับตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะสำหรับใบนี้นะทีนี้อลิสจะเอาไพ่มาเป็นตัวขยายสำหรับ Crazy Wisdom ตัวนี้นะตัวขยายของอลิสมีอะไรบ้างนะคะสำหรับอันแรกเลยคือ สิ่งที่เป็นคุณนะตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนี่ไงอย่างที่พูดไปว่าจริงๆแล้วมีความเป็นตัวเองสูงเนาะรักตัวเองแล้วเป็นคนที่จริงๆเป็นคนสบายนะสบายสบายมากเป็นคนถ้าใครเนี่ยเข้ามาอยู่ในโหมดของพื้นที่ของเขาแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าคนนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนเข้าถึงยากเลยแต่ยากสำหรับการที่แบบด่านแรกอะด่านแรกจะยากมากเลยนะใครที่ไม่ผ่านด่านแรกเข้ามาด่าน2อ่ะด่าน2ถือว่าง่ายรองลงมาพอด่าน3อันเนี้ยด่านที่จะเข้ามาถึงตัวตนอะเป็นด่านที่ยากที่สุดเป็นด่านที่ คือถ้าไม่ได้เชื่อใจจริงๆคืออย่างที่บอกแหละค่ะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเชื่อใจคนอื่นน่ะยากอยู่แล้วพอตัวและบวกด้วยที่ความเป็นตัวเองสูงด้วยนะคะอีกเรื่องนึงก็คือการรักเพื่อนพ้องการรักพื้นที่อะไรของตัวเองดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ชอบมากๆนะคะตัวตนคือจะไม่ชอบคนที่มาทำให้พื้นที่ตัวเองเนี่ยเสียสมดุล ดังนั้นค่ะตัวตนลึกๆเลยเราก็เลยมองว่ามีทั้งความสบายความตึงเครียดเนี่ยที่มีแบบว่าชัดเจนนะคะกับบุคคลนั้นๆคือถ้ารู้สึกดีฉันดีเลยแต่ถ้าคนนี้รู้สึกไม่ดีแล้วอ่ะ คือเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยถึงอ่ะดังนั้นใครจะจีบคนคนนี้ก็ท่านทางจะจีบยากแล้วก็ค่อนข้างมีความรักยากด้วยนะคนกลุ่มนี้เพราะด้วยที่ความติดต่างๆด้วยตัวตนบอกว่าสบายแค่ไหนแต่พอที่จะมีใครเข้ามาอ้าวยากพอตัวเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่า สิ่งที่คุณทำอยู่และศักยภาพของคุณณตอนนี้คุณไปทางทิศไหนได้บ้างเนาะอ่ะความติสความอินดี้ก็มานะอลิสก็ต้องบอกแหละว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พยายามเขาเรียกว่าตั้งวางแผนเนาะตั้งเป้าหมาย เป้าหมายกับชีวิตตัวเองเนี่ยด้วยตัวเองอยู่เสมอนะจะไม่ค่อยชอบเดินตามรอยเท้าใครหรือเดินตามทางของใครสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่รับความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้นะรับได้แต่เพียงแค่ว่าคุณเองไม่ค่อยจะเปิดใจกับการที่คนอื่นมาบอกว่าให้ไปทางนั้นหรือไปทางนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณจะชอบด้นสดนะคะหรือ improvise กับชีวิตตัวเองอยู่แล้วอย่างเช่นถ้าอย่างตอนนี้มันมีวิกฤตที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องเผชิญเนี่ยคุณก็จะพยายามแบบว่าหาความซิกแซกแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ค่อนข้างที่จะมีการปรับตัวอยู่แต่กับการปรับตัวของคุณเนี่ยคนอื่นมักไม่ค่อยเข้าใจว่าเฮ้ยนี่มันคือการปรับตัวอะไรวะทำไมไม่ทำตามอย่างที่คนอื่นเขาทำเพราะว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะแยก กับคนทั่วไปอยู่แล้วด้วยจะเป็นแบบถ้าเรามองว่า 100% ของคนทั่วโลกคนกลุ่มนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20% นะคะน้อยน้อยอยู่เหมือนกัน 10-20% ประมาณนี้แหละสำหรับคนที่มีตัวเองสูงๆมากๆนะแต่ละเลเวลไม่เหมือนกันอย่างที่อลิสบอกนะคะทีนี้เรามาดูคำตอบกันบ้างว่าแล้วพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดของคนกลุ่มนี้คืออะไรนะ นี่ไงพรสวรรค์คือการปรับตัวนั่นเองนะคะกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคเจอปัญหาเจอแบบโหความพัง ต่างๆอะไรมากมายของชีวิตเนี่ยมักจะ balance ตัวเองได้ดีนะคะคือจุดดิ่งของคุณถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตทุกคนจะต้องเจอจุดแบบจุดประเมินผลนะอลิสชอบเรียกว่าจุดนั้นเป็นจุดประเมินผลของชีวิตนะอย่างลูกค้าเนี่ยมานั่งดูส่วนตัวอย่างเงี้ยอลิสก็จะดูว่าเฮ้ยเขาผ่านจุดประเมินผลชีวิตยังถ้ายังเนี่ยมันจะมีแนวโน้มเกิดยังไงบ้างแต่ถ้าเจอมาแล้วเนี่ยเขาจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างเหมือนกันสำหรับกลุ่มนี้นะต้องบอกว่าพรสวรรค์คือการ balance ได้ดีมาก balance เหตุที่มันเป็นปัญหา balance ผลที่ได้รับมาคือจะไม่ได้สุขจนเกินเหตุแล้วก็ไม่ได้ทุกข์จนเกินเหตุค่อนข้างถ้ายิ่งกลุ่มนี้นะเป็นคนที่ฝึกสมาธินะคะฝึกสมาธิหรืออยู่ในสายของแบบการฝึกจิตการดูตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โหแบบโหคุณจะเพิ่มพรสวรรค์ของคุณแบบทวีคูณเลยอะ sense ของคุณจะแรงมากค่อนข้างที่จะเป็นคนมี sense ด้วยแล้วก็ลางสังหรณ์แม่นลางสังหรณ์ดีอะไรที่รู้สึกไม่ดีว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องอะไรไม่ค่อยดีขึ้นน่ะ ลางสังหรณ์แม่นด้วยนะคะดังนั้นให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองบ้างบางทีแล้วอย่างที่บอกถ้าจุดประเมินผลของคนกลุ่มนี้นะก็คือจุดที่ลางสังหรณ์เนี่ยมันหายไปนะคะมันจะต้องถูกปิดลางสังหรณ์อยู่แล้วแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นใช่ว่าเราจะโดดจะเด่นไปอยู่ตลอดเวลาเนาะกับชีวิตถ้าเราไม่มีปัญหาเลยเราก็คงไม่โตดังนั้นเราจะเติบโตกับทุกปัญหาแน่นอนที่เข้ามานะคะก็ประมาณนี้เนาะทีนี้ขอฝากไว้นิดนึงละกันสำหรับกลุ่มนี้ถือว่าเป็นทั้งคำเตือนและคำแนะนำนะจ๊ะก็ เราจะมองว่ากลุ่มนี้มีความ balance ที่ดีใช่ไหม สิ่งที่อลิสแนะนำได้อีกนิดนึงคือถ้าคุณอยากให้พรสวรรค์คุณเติบโตได้อีกเนี่ย อย่างที่อลิสพูดตอนแรกว่าตัวตนเนี่ยมีความติดมีความอินดี้ถ้าคุณลดหลั่นลงมา แล้วฟังความคิดเห็นคนอื่นบ้าง เปิดใจนะคะ นี่ไงไพ่ก็ขึ้นมา the open door นะคะThe open door สินะ ตัวนี้ต้องบอกว่าคุณจะต้องเปิดทั้งประตูใจตัวเอง แล้วก็ประตูโลกส่วนตัวบางอย่างเนี่ยออกไปเพื่อให้ใครได้เรียนรู้ เวลาที่คุณรับอะไรมาแล้วมีความรู้อะไรมากอลิสอยากให้คุณลองแชร์ออกไป ฝึกการแชร์ ฝึกการเล่า ฝึกการช่วยเหลือ จะทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าเป้าหมายเวลาที่จังหวะคุณมีปัญหาอะไรเงี้ย มันจะมีอะไรเข้ามาโดยที่คุณแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแนวทางใหม่ๆของชีวิตได้อะ ฝากไว้ประมาณนี้ละกัน คิดว่าเป็นพรสวรรค์ที่ดีพอตัวเลยนะ การ balance ลางสังหรณ์แม่น แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นถ้าคุณรักตัวเองเป็นตัวของตัวเองแล้ว มี limit ที่เพียงพอ แล้วก็ balance มันให้ดี จากนั้นคุณก็จะใช้ชีวิตอย่าง happy เด็กๆทุกคนนะคะลางสังหรณ์ทุกอย่างมันจะมีมาจากประสบการณ์ ใครที่ยังอยู่ในช่วงอายุ 10 ต้นๆ จนไปถึง 20 กว่าๆ 20 ประมาณกลางๆเนี่ย ถือว่ายังไม่ได้แบบว่าพูดว่าเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นมากนะ แต่ว่ามันจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างมีการฝึกฝนนะ เก็บชั่วโมงบินของตัวเองไว้ให้ดีค่ะ เพราะว่าลางสังหรณ์ภายภาคหน้าของตัวเองเนี่ยอาจจะได้ช่วยเหลือคนอีกมากมายนะจ๊ะ ยังไงฝากไว้สำหรับหัวข้อนี้ถ้ารู้สึกดี รู้สึกชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดตรงนี้ follow ทางแฟนเพจนะอลิสฝากไว้ด้วย แล้วก็ใครอยากดูส่วนตัว เช็คส่วนตัวสอบถามหน่อย สอบถามที่ทางไลน์นี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะ เป็นรูปแจกันกับดอกทานตะวันนั่นเองนะ อันนี้เป็นเซตคอลเลกชันของแวนโกนะ มีหลายคนอาจจะเคยเห็นภาพแบบนี้มาแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันหน่อยว่าทำไมรูปนี้ถึงดึงดูดคนกลุ่มนี้นะจ๊ะ สิ่งแรกเลยเราต้องบอกว่ากลุ่มนี้หลักๆเลยนะ เป็นคนที่มีภาพลักษณ์วางตัวค่อนข้างดีอยู่แล้ว เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเก็บเรื่องภายในของตัวเองได้ดี แล้วก็แสดงออกเท่าที่อยากจะแสดงออกไปเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยใครที่รู้จักกลุ่มนี้หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทของคนกลุ่มนี้ถึงจะเห็นตัวตนหรือเนื้อแท้ความทั้งดีและไม่ดีของตัวคนกลุ่มนี้ได้ แต่ถ้าใครที่อยู่ในภาวะคนข้างนอกเพิ่งมาเจอกันเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะวางตัวให้ชัดเจนว่าเฮ้ยฉันแสดงออกแบบนี้เพื่อให้เธอทำแค่นี้ ค่อนข้างเป็นกลุ่มที่วางภาพลักษณ์ตัวเองได้ดี ถ้าเราจะพูดกันเรื่องของการสร้างภาพได้ไหมได้นะคะ สร้างภาพที่ดีไงคะ สร้างภาพที่ดีออกไปให้กับคนอื่นที่มองว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นนี่ที่เราจะต้องมาเอาความแตกต่างของตัวเองไปแบบว่าไปขัดกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้อยู่บ้างนะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเป็นกลุ่มที่ ถ้าไม่ชอบอะไร แอบนะ แอบร้ายเบาๆด้วย คือคุณจะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ถูกต้อง คุณก็จะแบบ judge เลย การตัดสิน อันเนี้ยคืออาจจะเป็นจุดลบๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร แต่ละคนมีแบบเลเวลไม่เหมือนกันเลย อลิก็เลยอยากบอกว่าหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นของคนกลุ่มนี้ คุณจะต้องใช้ประสบการณ์ในการแบบสร้างภาพของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ การสร้างภาพเป็นเรื่องที่ดีนะ สร้างภาพในความดี สร้างภาพในสิ่งที่รักษาจุดร่วมนะคะ ก็คือรักษาจุดร่วมของสังคม เราไม่ทำอะไรที่มันทำร้ายสังคม ทำร้ายผู้อื่นนะคะ รักษาจุดต่างของตัวเอง เก็บจุดต่างไว้นะคะ อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะรับเรื่องนี้เราไม่ได้ แม้แต่ตัวเรายังรับตัวเองเรื่องนี้ไม่ได้ เราก็เก็บไว้ กลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นคนประมาณนี้ละกันสำหรับที่ไพ่อยากจะสื่อนะจ๊ะ อ่ะ การ์ดใบนี้ไปแล้ว ทีนี้เราจะใช้ในตัวของ Crazy Wisdom มาขยายความกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ อย่างแรกขอดูตัวตนกันนิดนึงนะ ตัวตนกลุ่มนี้ โอเค ถ้าหลักๆนะอลิต้องบอกว่ามีหลากหลายบุคลิกมาก อย่างที่อลิบอกแหละว่าคุณเป็นคนที่สร้างภาพอะไรเก่งอยู่แล้วด้วย ดังนั้นเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีหลากหลายบุคลิก คุณใช้บุคลิกในแต่ละวาระและก็กาลเทศะ ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ดีมากนะ ใครเลือกกลุ่มนี้นะ โหพูดเลยว่าประสบความสำเร็จในด้านของแบบการค้าขาย การเป็นเซลล์ การหาเงิน การสร้างธุรกิจ หรือการวางอะไรที่มันดูแบบทั้งมีไอเดียความแตกต่างเนี่ย กลุ่มนี้จะเหมาะมากเลยนะ แต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องมีการศึกษา มีการเรียนรู้ไปก่อนนะคะ อย่างน้องๆหลายคนเอาแบบ เฮ้ยพี่อลิสแต่หนูไม่ได้เรียนสายนั้นสายนี้ อย่าเพิ่งตกใจ ทุกอย่างอะไรที่มันเป็นคำว่าพรสวรรค์เนี่ย มันคือคำว่าไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วนะคะ พรสวรรค์คือสิ่งที่มันติดตัวมา ดังนั้นเนี่ยตัวตนอะไรบางอย่างที่อลิสพูดออกมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทั้งมีเลเวลอะความแตกต่างกันอะอย่าง10คนมาเลือกกลุ่มเนี้ย10คนก็เลเวล10เลเวลอะแต่ละคนก็ไม่มีเลเวลที่เท่ากันเลยเราก็เลยรู้สึกว่าตัวตนมีความปรับตัวง่ายนะ มีความสมดุลสร้างความแตกต่างในความแตกสร้างความแตกต่างได้ แล้วก็สร้างความเหมือนในความแตกแยกได้นะ อ่ะพยายามเข้าใจกับสิ่งที่อลิสพูดแล้วกันนะ ค่อนข้างนามธรรมมากเลย เพราะไพ่เป็นนามธรรมนะคะ แต่ทีนี้อ่ะตัวตนเรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีหนึ่งแล้วนะ ต่อไปเป็นเรื่องแล้วสิ่งที่ทำอยู่และศักยภาพนะคะ ศักยภาพของคนกลุ่มนี้นะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงสร้างภาพต่อไปกันเรื่อยๆนะ แต่มันเป็นเรื่องดีอ่ะ มันเป็นการจัดระเบียบตัวเอง จัดเขาเรียกว่า จัดตำแหน่งว่าตัวเองควรจะทำอะไร ควรจะเริ่มจากไหน อลิสรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้นะ เป็นคนที่อีกเรื่องนึงคือความเจ้าระเบียบ ในตัวมีไม่เท่ากันนะ แต่ก็ยังมีอยู่ในเรื่องของการจัดแจงพื้นที่ของตัวเองบ้างแหละ จัดว่าชีวิตเราจะวางแผนไปทางไหน เป็นสายวางแผนอยู่แล้วนะคะ วางแผนแล้วก็มีทั้งความอาร์ตความติดที่อลิสรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างที่มันน่ารักอะเรารู้สึกว่ากลุ่มเนี้ยจริงๆเป็นคนที่น่ารักมากเลย เข้าถึงทุกคนได้ง่ายด้วย แล้วทุกวันนี้นะ คุณเองเนี่ยถ้าพยายามปรับตัวและเข้าถึงทุกๆคนได้ดีขึ้นไปอีกทวีคูณอะมันจะสร้างมูลค่าอะไรแบบอีกเยอะมากมาย ก็อยากให้ลองไปปรับแล้วกันสำหรับใครที่บอกว่าตอนนี้ฉันไม่ชอบ ฉันไม่อยากคุยกับใครฉันอยากอยู่ตัวเองดังนั้นไปเลือกไพ่ใหม่ได้เลยกลุ่มนี้จะไม่เหมาะกับคุณเลยนะไปลองเลือกกลุ่มใหม่ลองไปดึงดูดใหม่ทำสมาธิดีๆได้เลยแต่กลุ่มนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่สดใสเป็นกลุ่มที่ดึงดูดเป็นกลุ่มที่ใครอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจนะคะสบายใจในที่นี้ก็คือ หลายๆอย่างที่จะเป็นทั้งเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวนะเป็นกลุ่มที่ทำให้บรรยากาศที่อึมครึมเนี่ยมันสามารถที่จะแบบฟูขึ้นมาได้นะคะนั่นก็คือเป็นคำตอบของคลิปนี้ว่าพรสวรรค์ของคนกลุ่มนี้ค่ะ แกะเชื่อมโยงเอาไป1นะคะ <laughs> ก็คือว่าเป็นคนที่เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีที่ดีเชื่อมสัมพันธภาพที่ดีนะคะเป็นสายที่คอยแบบว่าจูนโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเลยว่าเราสามารถจูนคนคนนึงไปเจออีกคนคนนึงได้นะคะเป็นที่ปรึกษาได้นะคะเป็นกลุ่มที่พูดอะไรออกไปอ่ะทำไมคนก็รู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วยนะดังนั้นนะคะใครที่แบบเป็นสายนะแบบนักที่ปรึกษานะคะหรือทำงานเนี่ยอย่างทำงานแบบอลิสอย่างเงี้ยปรึกษานะคะการทำความเข้าใจกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างพลังงานบวกๆให้กับคนอื่นถือว่าเหมาะสมและเป็นพรสวรรค์ที่ดีด้วยแต่พรสวรรค์ของแต่ละคนก็เลเวลไม่เหมือนกันอย่างที่บอกเลยถ้าใครไม่ได้เกิดจากการฝึกฝนนะคะหรือแบบว่าดำเนินชีวิตไปโดยไม่ฝึกฝนไม่เติมความรู้ไม่เติมอาหารสมองให้กับตัวเองหรือว่าเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองเนี่ย พรสวรรค์นั้นก็จะลดหลั่นกันไปนี่บอกไว้แค่นี้เลยแล้วก็เรื่องของ อย่างที่บอกถ้าสรุปองค์รวมนะแกะเชื่อมโยงทุกๆเรื่องได้ถ้ามันมองเป็นด้านลบเนี่ยพรสวรรค์นะมันทำให้เรามีด้านลบได้นะเชื่อมโยงเรื่องบางเรื่องที่บางทีไม่ควรเชื่อมก็ไปเชื่อมนะคะคิดเองเออเองเก่งอันนี้ก็1ดอกแล้วนะคิดเองเออเองนะคะตัดสินคนอย่างที่บอกไปตัดสินเลยเพราะว่าเรารู้สึกพอเราเริ่มมองคนออกปุ๊บเราจะเริ่มตัดสินที่เร็วและง่ายเกินไปดังนั้นอาจจะต้องลดเรื่องพวกนี้ลงมาก็จะช่วยให้เราแบบแฮปปี้กับชีวิตได้นะคะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาเนาะอ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ซิกแซกเก่งด้วยอย่างที่บอกไปเลยนะใครเป็นด้านสายอาร์ตสายศิลป์สายศิลปิน กลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้เลยพวกศิลปินทั้งหลายนะจ๊ะ อ่ะสุดท้ายละกันฝากคำแนะนำไว้ให้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ค่อนข้างลบนะน่าจะเป็นคำเตือนมากกว่า กลุ่มนี้ทำตามอารมณ์ทำตามใจตัวเองก็เยอะด้วยนะคะอย่างที่พูดมาทั้งหมดเลยแกเชื่อมโยงเก่งช่วยคนนั้นช่วยคนนี้แต่เลยต้องเติมพลังงานบวกให้กับตัวเองใช่ไหมดังนั้นการเติมค่ะก็คือการสนองนีดต่างๆนะค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินเก่งใช้เขาเรียกว่า อะไรอะซื้อความสุขให้กับตัวเองเนี่ยบ่อยมากจะไม่ค่อยมองในเรื่องของความ มั่นคงเขาเรียกว่าอะไรอะมั่นคงทางรูปธรรมอะแต่ถ้ามั่นคงในจิตใจสมมุติฉันได้กินแซลมอนฉันได้กินซูชิฉันได้กินแบบหมูกระทะตะบี้ตะบันได้กินอะไรเงี้ยฉันรู้สึกดีมากฉันรู้สึกว่านี่คือความสุขของฉันฉันก็จะกว้านซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเติมความสุขฉันได้อันนี้อาจจะเป็นข้อควรระวังนะใครที่แบบไม่ใช่บอกว่าห้ามทำเด้อ ฟังดีๆนะ คือลดหลั่นลงมาให้มันมีความ balance เอาให้มันพอดี และเราจะ happy มากขึ้น แต่ถ้ามันมากเกินไปกลุ่มนี้ชอบเศร้าเหมือนกันนะคะ เวลาที่พอใช้ไปแล้วมันเสียใจทีหลังว่าคุณใช้อะไรไปขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะ ก็ให้ดูตัวเอง <laughs> ก็พอ ถ้ามันแบบไปถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราเหนื่อยแล้วเราก็ท้อง่ายนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะสำหรับคนกลุ่มนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ เรื่องของพรสวรรค์เนี่ย ถ้าเราได้รู้แล้วเราไปปรับใช้นะคะ แล้วก็ไปเติมนะ ทุกๆ ครั้งอลิสบอกเลยว่ามันคือการฝึกฝนชีวิตเมื่อไหร่ที่เรายังหายใจอยู่เนี่ย เรายังมีอะไรให้น่าเรียนรู้อะไรเยอะเลย โลกอันกว้างใหญ่ใบนี้นะคะ ลองเปิดใจกว้างๆแล้วออกไปแบบว่าท่องโลกไปเรียนรู้ก็จะทำให้คุณ happy ขึ้นได้ค่ะ Follow ทางแฟนเพจทางนี้ได้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีแบบว่าดูไพ่ฟรีก็จะตรงนี้เลยไลฟ์สด ส่วนตรงนี้เป็นการดูแบบเสียเงินนะคะ ก็จะเป็นการทัก ID Line เข้ามาได้เลยนะ สอบถามข้อมูลได้ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สำหรับกลุ่มที่ 3 นะคะ คุณเลือกการ์ดใบนี้นะ ก็ อันนี้เป็นเซตคอลเลกชันของแวนโกะเนาะ เป็นรูปภาพของแวนโกะที่วาดมา ก็จะเป็นรูปบ้านเนาะ แล้วก็มีคนเดินผ่าน บวกกับช่วงเวลาน่าจะเป็นเย็นๆ กลางคืนกลางคืนนะคะ สิ่งหนึ่งที่มองว่าทำไมรูปนี้ถึงดึงดูดคุณได้ เขาสื่ออะไรมาบ้างนะคะ สิ่งแรกลินมองว่าเขาอยากบอกว่าคุณเองเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มองภาพรวมอะมองมุมกว้าง คุณจะไม่ได้มองหยิบอะไรเล็กๆน้อยๆมาเก็บมาคิดมาจุกจิก คุณจะมองเป็นองค์รวมมากกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นภาพรวมมันเป็นแบบนี้ คุณเป็นคนที่มองภาพรวมได้ดี บทสรุปค่อนข้างเก่งนะคะ สรุปใจความเก่ง แล้วก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะเอาตัวเองออกจากจุดที่ไม่ดีอะได้ง่ายด้วยนะ คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกๆคนจะเป็นได้นะ สมมุติคุณอยู่ในจิตที่แบบตกมากๆ แพนิคมากๆ วิตกกังวล ฉันไม่ไหวแล้ว คุณสามารถดึงตัวเองออกมาได้เร็วกว่าคนอื่นๆ หรือกลุ่มอื่นๆ เท่านั้นเองนะ แล้วอลิก็มองว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าณตอนนี้โมเมนต์ที่คุณกำลังอยู่เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณทั้งรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแย่ในเวลาเดียวกัน สิ่งหนึ่งถ้าคุณมองภาพรวมได้ดีแล้ว เป็นคนที่มองภาพรวมเก่งอยู่แล้วด้วยเนี่ย ให้คุณเองเนี่ยเอาตัวเองออกมาให้ทันด้วย เพราะบางทีจุดประเมินชีวิตของแต่ละคนค่ะ มันก็จะทำให้พรสวรรค์นะของตัวเองอะถดถอยลงไป เช่นตอนนี้พรสวรรค์ของคุณมันมองมุมกว้างที่ดีแล้วนะ แต่ว่าณจุดเนี้ยอลิแค่ว่าช่วงเนี้ยช่วงที่คุณดูคลิปอะ คุณค่อนข้างที่จะแบบถดถอยไปนิดนึง คุณจะมองอะไรเริ่มแคบลง จากที่คุณไม่เคยคิดเล็กคิดน้อย คุณกลับมาคิดเล็กคิดน้อย อันนี้ไพ่กำลังจะสื่ออยู่ ก็อยากให้ระวังละกันกับภาพนี้นะคะ ทีนี้เราใช้ในตัวของ Crazy Wisdom ในการขยายความกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ตัวตนลึกๆแล้วนะคะ คนกลุ่มนี้ขอดูหน่อย จริงๆอ่ะอลิต้องบอกว่าเป็นคนที่จัดแจงเก่งนะ เป็นเหมือนอารมณ์แบบผู้บังคับบัญชา ค่อนข้างเป็นคนแบบนั้น แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คุมอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวของตัวเองนะคะ ชอบอะไรที่รู้สึกว่า มันมีตรรกะเข้ามา เหตุและผล support เรื่องนี้ฉันถึงจะเอา ฉันถึงจะฟัง แต่ถ้ามาแบบลอยๆ มาด้วยตัวของอารมณ์เหมือนที่อลิสพูดไปแล้วถ้าไม่มีหลักฐานอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบอะไรของมึงเนี่ย คุยอะไรแล้วเนี่ย อะไรอย่างนี้เลยนะ แต่ด้วยที่จริงๆอลิสต้องบอกว่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ใจแคบหรือปิดใจขนาดนั้น คุณฟังได้ค่ะ แต่บางครั้งคุณเองถ้ารู้สึกว่าเหตุผลคุณบังขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะไม่ฟังต่อแล้วคุณก็จะบอกตัวเองว่า เออพอเหอะ หยุดเหอะ ไม่ไหวแล้ว อันนี้ฉันไม่โอเคแล้ว ฉันถอยดีกว่า นี่คือในสิ่งที่คุณเป็น แล้วมันก็ทำให้เกิดภาวะที่ดีอย่างหนึ่งด้วยนะ ว่าตัวตนของคุณนะเลยทำให้เดินดำเนินทางมาแบบเป็นเส้นที่โอเคอะเรารู้สึกว่าได้เรียน ได้ทำงาน หาเงิน เก็บเงิน ทุกอย่างคุณมี step ของคุณที่คุณวางไว้ และเป็นกลุ่มที่มองง่ายๆนะ ชีวิตเดินตามเส้นทางที่วางไว้ดีกว่า เรามองว่าจะเป็นทางผู้ใหญ่วางไว้ให้ พ่อแม่วางไว้ให้ ครอบครัว หรือว่าเราวางไว้เองเนี่ย คุณก็จะได้เดินตามเส้นนั้น ดังนั้นกลุ่มนี้จะไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ซิกแซกหรือเป็นกลุ่มที่แบบว่า เอ้ย ลองอันนั้นที ลองอันนี้ที คือถ้าคุณเชื่อมั่นกับเรื่องนี้แล้ว คุณก็จะทำเลย นี่คือตัวตนลึกๆของคนกลุ่มนี้ ถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราเลย ไปทำสมาธิใหม่ แล้วก็หาภาพที่ดึงดูดคุณจริงๆให้เจอแล้วกันนะคะ แต่ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ เหตุผลเยอะ ตรรกะเยอะมากเลยแม่นะคะ เป็นคนที่เหตุผลต้องมาก่อนเสมอ อารมณ์จะตามหลังนะคะ จะซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบฟังก์ชันมันคุณให้มากับสิ่งที่ฉันต้องเสียไปแล้วมันไม่ดีอย่างเงี้ย no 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 อย่าคิดว่าจะได้เงินฉัน แต่ว่าถ้าฟังก์ชันมาดีแล้ว คุณภาพดี ฉันเสียเงิน จ่ายเยอะจ่ายได้ แต่ขอให้คุณภาพให้ดีละกัน ประมาณนั้นเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะ หรือว่าเป็นตัวตนปัจจุบันนะคะ อย่างที่รีบอกไปเนาะ โลกมันเริ่มแคบลงเรื่อยๆ จากที่คุณมองเห็นเป็นรูปบ้าน ตอนนี้มันเป็นแค่ห้องเนาะ มันก็ได้แค่ห้องอะ เราก็เลยมองว่าณจุดนี้เนาะ ศักยภาพของคุณน่ะมันถดถอยอยู่ แล้วก็เป็นเรื่องของการมองแบบอาจจะโดนกดดันมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราเป็นอย่างนี้วะ ทำไมเป็นแบบนั้น แล้วเกิดการโทษตัวเอง อันนี้ต้องระวังนะ แต่ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย เรายังไม่ได้ถึงขั้นนั้น พยายามควบคุมตัวเองให้ดีค่ะ จุดสบายใจมันก็มีอยู่นะคะ แล้วอลิต้องบอกเลยว่า หลายๆ ครั้งคุณเองจะต้องพยายามปล่อยตัวเองไปพักบ้าง อย่าเอาแบบเหตุผลทุกอย่าง เพราะบางครั้งเนี่ยตัวอารมณ์เนี่ยที่มันเป็นอารมณ์ทั้งบวกและลบนะ ขั้วมันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่ แต่ยังไงแล้วมันก็คือชีวิตมันก็คือสมดุล แต่ถ้าคุณจะแบบเอาบวกอย่างเดียวเลย บวกบวกมันก็จะผลักกันอย่างเดียว เราก็เลยรู้สึกว่าให้คุณ balance ตัวเองให้มันดีในเรื่องของความคิด ช่วงนี้จิตตกอะไร กังวลเรื่องอะไร พยายาม clean มันก่อน แล้วใช้พรสวรรค์ของคุณ ขอพูดเรื่องพรสวรรค์ step ขั้นแล้วกันนะ กลุ่มนี้ถ้าเราพูดกันง่ายๆก็คือการมี step นั่นเองนะคะ คุณไม่รู้ตัวเลยว่ามันเป็นพรพูดก่อนขอโทษที คำว่าพรสวรรค์ของอลิสเนี่ยคือสิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็น หรือ หรือมันเกิดขึ้นมาจากความไม่ได้ตั้งใจอะแต่มันเกิดมาตลอดเลยอะไรประมาณนี้ดังนั้นอลิสมองว่าไอ้ความเป็นขั้นตอนของคุณไอ้ความจัดแจงชีวิตของคุณหรือความตรรกะความมีเหตุผลอยู่ๆก็มีเหตุผลขึ้นมาโดยที่คุณเองไม่ได้รู้ตัวเลยอะนั่นน่ะคือสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์ที่มันเกิดขึ้นมองมุมกว้างแค่ไหนอยู่ที่ประสบการณ์ของแต่ละคนหรือเรื่องราวที่ไปเจอมาการเรียนรู้สำคัญมากๆเลยสำหรับกลุ่มนี้ต้องบอกอย่างนั้นเลยเพราะว่า คุณจะต้องแก้ไขกลุ่มนี้นะชอบโดนบททดสอบชีวิตเข้ามา test อยู่ตลอดเวลาเป็นกลุ่มที่พรสวรรค์นะจะต้องถูก test เป็นตามเลเวลใครที่ถูก test แล้วไม่ผ่านด่านนะคุณก็จะเจอแต่เรื่องปัญหานั้นๆอะวน loop ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณวน loop อยู่เรื่องนึงแล้วมันเป็นปัญหาที่แบบอลิสเราแก้ไม่ได้เลยหรือว่าแบบพี่อลิสหนูแก้เรื่องนี้ไม่เคยได้สักทีทำไมมันเกิดขึ้นมาหนูเป็นคนแบบนี้อีกแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะนั่นแหละพรสวรรค์กำลัง test ตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยเพราะว่าเราอะมองโลกที่แคบเกินไปเราพยายามแบบว่าไปจี้จุดตรงนั้นมากเกินไปเราต้องดึงตัวเองออกมาถอยหลังออกมาหน่อยมองให้มันไกลขึ้นถ้าทุกๆคนในกลุ่มนี้มองไกลขึ้นจะเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นจะเห็นชีวิตที่มากขึ้นแล้วก็เปิดใจได้มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะก็ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่อลินรู้สึกว่าเป็นพรสวรรค์ที่มีตรรกะบวกเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยรู้สึกว่า มันแล้วแต่อารมณ์ไม่ได้แล้วมันก็ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มันเป็นแบบ feel นั้น feel นี้อะแต่ต้องพูดว่าเป็น step นี้อย่างตอนนี้เลเวลของคนกลุ่มนี้ในการใช้เหตุผลอะก็จะมีความแตกต่างกันถูกไหมคะบางคนเนี่ยตอนนี้สมมติอายุอยู่ประมาณ 30-40 อย่างเงี้ยก็จะอยู่เลเวลประมาณแบบ 50-60% และฉันใช้ตรรกะของชีวิตดำเนินมาจนถึงอายุเท่านี้ส่วนน้องๆอายุ 10-20 อะไรประมาณนี้เนาะก็จะแบบว่าอยู่ในช่วงเบื้องต้นเลยแล้วก็เป็นช่วงของการ test ชีวิตอะไรหลายๆอย่างดังนั้นเนี่ยจำไว้อย่างนึงเลยนะกลุ่มนี้ตรรกะเหตุผลเป็นสิ่งสำคัญของทุกคนและเราใช้ได้ดีกว่ากลุ่มอื่นกลุ่มอื่นเขาก็อาจจะมีแหละค่ะแต่แค่ใช้ไม่ได้ดีเท่าเราดังนั้นเราควรจะใช้ในพรสวรรค์ของตัวเองเนี่ยในการช่วยเหลือคนอื่นต่อไปด้วยแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะเหตุผลดีแล้วหนึ่งนะคะตรรกะมาในเรื่องของเหตุและผลในเรื่องของผลลัพธ์นะคะทำอะไรได้อย่างนั้นกลุ่มนี้ยึดคำนี้ไว้เลยว่าคุณทำอะไรได้อย่างนั้นคุณกินเยอะคุณอ้วน คุณขี้เกียจออกกำลังกายคุณก็กลับมาอ้วนคุณไม่ดูแลสุขภาพตัวเองคุณก็ป่วยฉันใดฉันนั้นมองโลกเป็นแบบนี้ไปเลยนะสำหรับกลุ่มหนึ่งถ้ากลุ่มนี้ถ้ามองโลกแบบนี้แล้วคุณจะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้เทสได้ใช้ความรู้สึกมากขึ้นด้วยมันจะแฝงเข้าไปมันจะแทรกเข้าไปโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวเลยนะจ๊ะอ่ะเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะอันนี้เป็น follow ทางแฟนเพจนะก็จะมีไลฟ์สดเพื่ออ่านไพ่ฟรีเรามาเจอกันได้มา follow กันเยอะๆนะคะแล้วก็อันนี้เป็นการดูแบบส่วนตัวมาสอบถามข้อมูลกันได้ค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครกดแล้วนะคะอย่าลืมดูด้วยว่ากดกระดิ่งกันหรือยังนะคะถ้ากดกระดิ่งแล้วเนี่ยจะได้มาเจอกันทุกๆคลิปเลยเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย